สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับช่อง RB Studio นะ วันนี้นะผมก็จะมาแนะนำเกมหาเงินใหม่นะครับผม ซึ่งเกมหาเงินนี้นะครับได้แน่นอนนะครับผม 100% นะ ซึ่งเป็นเกมยิงปลานะครับผม ก็วิธีเล่นนะผมวิธีหาเงินนะเราต้องสะสมคูปองเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้เลยนะ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ โหลดมาครั้งแรกนะผม VIP 0นะ มันต้องใช้ชิปตรงนี้ 1,000 นะได้10 บาทหรือท่านผู้ชมอัพเป็นเลเวล VIP 1นะผม จะได้2ครั้งต่อวันนะผมใช้แค่600นะผมแนะนำเลยนะถ้าจะเติมนะให้เติมแค่ VIP 3นะ VIP 3นะผม เพราะว่าถ้า VIP 4แล้วมันจะ ถอนเงินไม่เข้าบ้างอะไรบ้างวุ่นวายนะผม ก็โอเคนะ วิธีการเล่นก็ไม่ยากนะผมเข้าไปในที่ สนามมือใหม่นะ <coughs> ก็เราก็มายิงปลานะผมตรงนี้นะ ขอรับก่อนนะ ก็มันจะมีภารกิจตรงนี้นะ ในแมตช์ได้รับโบนัส100ก็ยิงปลาไปนะ ยิง ท่านผู้ชมจะเห็นข้างบนไหมครับผม จำเป็นต้องยิง545นะผม ประมาณ500นัดนะหรือถ้า ท่านผู้ชมปรับ ชิป ยิงเยอะๆเนี่ยมันจะได้เร็วขึ้นนะแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ รางวัลตรงเนี้ยภารกิจมือใหม่นะ มันจะให้ยิงปลาครบกี่ตัวกี่ตัวมันจะกำหนดไว้พอท่านผู้ชมยิงครบมันก็จะได้รับนะ ในของผมมันต้องเติมเงินแล้วแหละ เพราะว่ามันได้รับครบไปแล้วนะ ก็โอเคนะผมขออนุญาตไปยิงปลาให้ครบก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาทำการถอนให้ดูเลย ก็โอเคนะผม ก็หมดนะครับผม <laughs> ชิปนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเข้า ID อื่นก็ได้นะ นี่นะถ้าท่านผู้ชมจะยิงปลาให้เร็วขึ้นนะแต่มันมีความเสี่ยงมาด้วยนะ เสี่ยงที่จะหมดนะครับผม แต่สำหรับยุคใหม่ที่สมัครมาแรกๆนะมันก็จะแตกดีอยู่นะ ให้เข้าเล่นตรงนี้เลยครับมันจะใช้เป็น บัตรที่เราใช้แลกเงินนะ เอาไปเล่นนะผมยิง ตรงนี้เลยนะ ใช้ชิปนี้เข้าไปเล่นนะ ยิงทีละหนึ่งนะต่ำสุดนะ ก็โอเคนะผมไป เล่นอีก ID หนึ่งดีกว่านะเดี๋ยวค่อยมาถอนเงินให้ดู ก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยว ผมจะมาทำการแลกเงินให้ดูนะครับผมนี่ผมจะแลกเป็น10 บาทนะครับผม ใช้600นะครับ600คูปองนะ ก็ใส่เบอร์ True Wallet ไปเลยนะครับผมแต่มือใหม่นะครับผม ถ้าแลกครั้งแรกนะต้องยืนยันเบอร์ก่อนนะต้องไปใส่เบอร์ก่อนก็โอเค ผมจะทำการแลก2ครั้งนะผมคลิปนี้นะผมจะบอกไว้เลยนะ ถ้าคลิปนี้ถึง10ไลค์นะเดี๋ยวผมก็ จะมาแจกเงินนะผมจำนวน50 บาท3รางวัลนะ ก็โอเค ใส่เบอร์ไปนะ ก็ประมาณ1นาทีเงินเข้านะครับผมก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่อยากหาเงินฟรีๆนะครับผมผมไปก่อนนะครับผมเจอกัน